ครับมนุษย์เนี่ยมนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงที่เราพูดได้ เพราะฉะนั้นมันพูดแล้วต้องให้อิสรภาพเสรีภาพในการพูด ถ้าเขาพูดเกินเลยไปก็มีกฎหมายเล่นงานเขาได้ แต่กฎหมายนั้นต้องเล่นงานให้มันเหมาะสมกับกรณี ไม่ใช่อะไรๆแล้วก็จับกันหมด ถ้านิรโทษกรรมเป็นไปได้เนี่ยทุกคนจะแซ่ซ้องสาธุการสรรเสริญพระราชบารมี แต่ผมกลัวว่ารัฐสภาจะแหยปอดไม่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้อง กลัวจะหาว่าพลอยเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกล
ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายที่คุ้มครองประมุขใช่ไหมครับ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือแตะไม่ได้เลย ผมไปนั่งฟังศาลพิพากษานะเขาก็จะอ้างมาตราหกนี้ก่อน แล้วก็โยงไปถึงหนึ่งหนึ่งสอง
มาตราหกว่ายังไง
มาตราหกก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ ดังนั้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่สอดคล้องกับมาตราหกคำว่าผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ก็ก็ติไม่ได้เลย การพูดตีความตีความคำว่าหมิ่นประมาทมันครอบจักรวาลเลย
ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมรู้จักคุณสุรพจน์ทวีศักดิ์ ผมอยากจะถามคุณสุรพจน์ว่าคนที่ติดคุกคดีหนึ่งหนึ่งสองเวลานี้มีจำนวนเท่าไหร่ อยู่ที่ไหนกันบ้าง
ตอนนี้คนที่ติดคุกคดีการเมืองมีทั้งหนึ่งหนึ่งสองมีทั้งมาตราหนึ่งหนึ่งหกเท่าที่ทราบตอนนี้นะฮะจากเพจของอานนท์นำพาก็มีประมาณสามสิบคน ส่วนอานนท์นั้นก็ถูกตัดสินติดคุกไปแล้ว แล้วยังสู้คดีต่างๆอีก ซึ่งมีคดีประมาณยี่สิบคดี ถ้าเรามองด้วยหลักเสรีภาพในระบอบประชาธิปไตยสมัยใหม่เนี่ยหนึ่งหนึ่งสองมันก็ปิดกั้นเสรีภาพทางความคิดเห็นการพูดการแสดงออกของประชาชน
แต่เขาเขียนไว้ว่าห้ามหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พระมเหสีและรัชทายาทนี่ก็ถูกต้องนะไม่ใช่เหรอท่านทั้งสามนี่เป็นบุคคลสำคัญของบ้านเมือง ห้ามหมิ่นประมาทท่าน
ประมุขของรัฐโดยทั่วไปจะมีกฎหมายคุ้มครองประมุขของรัฐ แต่ต้องถือว่าประมุขของรัฐอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญตามระบอบประชาธิปไตย คือประชาชนมีเสรีภาพที่จะวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบได้โดยสุจริต ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์โดยสุจริตเพื่อประโยชน์สาธารณะเนี่ยมันไม่ผิดกฎหมายที่คุ้มครองประมุขใช่ไหมครับ แต่ว่าหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็คือแตะไม่ได้เลยก็เหมือนกับว่ามันมีมาตราหกในรัฐธรรมนูญที่บอกว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ เวลาศาลจะพิพากษาคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยผมไปนั่งฟังศาลพิพากษานะเขาก็จะอ้างมาตราหกนี้ก่อนแล้วก็โยงไปถึงหนึ่งหนึ่งสอง
มาตราหกว่ายังไง
มาตราหกก็คือพระมหากษัตริย์ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ดังนั้นมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เป็นกฎหมายที่สอดคล้องกับมาตราหกคำว่าผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ก็ก็ติไม่ได้เลยการพูดตีความตีความคำว่าหมิ่นประมาทมันครอบจักรวาลเลยบางทีตีความไปถึงรัชกาลที่หนึ่งอะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งสองก็จะเป็นกฎหมายที่ที่มีปัญหามากถ้าเราคิดในกรอบของสิทธิมนุษยชนประชาธิปไตย
แต่ตัวบทมาตราหนึ่งสองพูดไว้ชัดเจนนะครับห้ามหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์พระมเหสีเฉพาะรัชกาลปัจจุบันเท่านั้นเพราะเมื่อผมเป็นเด็กๆนะครับรัชกาลที่แปดเสวยราชหนังสือพิมพ์ไปพาดหัว
ครับ
ว่าท่านนอนกับนางพยาบาลสาวที่พระที่นั่งในพระบรมมหาราชวังเรื่องไปถึงอัยการในหลวงสวรรคตแล้วอัยการบอกว่ามาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่คุ้มครองเฉพาะพระมหากษัตริย์ที่ครองราชย์อยู่สวรรคตแล้วเอาเอามาตรานี้มาใช้ไม่ได้ คุณเคยได้ยินเรื่องนี้ใช่ไหม
เคยได้ยินครับแต่ว่าในทางปฏิบัติทำไม ไม่มีความชัดเจนเรื่องนี้อีกอีกอย่างโทษมันก็ สูงมากเกินไปนะครับอาจารย์จำคุกตั้งแต่สามถึงสิบห้าปี
มาตราหนึ่งหนึ่งสองนี่ ถ้าจะรักษาไว้ประการแรก ก็ต้องเลิกบทบัญญัติที่ว่าโทษขั้นต่ำสามปีต้องเลิกอันนี้เพราะถ้าไม่มีอันนี้เนี่ยศาลก็อาจจะให้รอลงอาญาได้แล้วสิบห้าปีก็เกินไปนอกจากนี้แล้วเนี่ยใครไปฟ้องปั๊บตำรวจต้องจับทันทีเลยเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าไม่เลิกก็ต้องเปลี่ยนกฎหมายให้มันแยบคายนอกจากเลิกโทษชั้นต่ำโทษชั้นสูงแล้วต้องบรรจุลงไปในกฎหมายเลย ว่าใครจะฟ้องร้องเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ต้องผ่านคณะกรรมาธิการไม่ว่าจะเป็นตัวแทนสำนักพระราชวังตัวแทนกระทรวงยุติธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่พิจารณาว่ามีข้อมูลมีข้อมูลถึงจะออกหมายจับได้มิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนถูกรังแกมากผมเองไปพูดที่ธรรมศาสตร์เรื่องพระนเรศวรผมเพียงแต่พูดว่าพระนเรศวรชนช้างพระมหาอุปราชนั้นนะชนจริงหรือไม่จริง เรารู้ได้ยังไงเหตุการณ์มันห้าร้อยปีมาแล้วแล้วที่ว่าพระมหาอุปราชตายทางไทยบอกท่านถูกฟันขาดขาดคอขาดคอเหมือนช้าง พม่าบอกท่านถูกยิงอันนี้ก็เป็นข้อโต้แย้งในทางประวัติศาสตร์ซึ่งทุกคนควรจะเรียนรู้ได้แต่ผมก็ถูกนายพลนอกราชการสองคนฟ้องว่าผมหมิ่นพระนเรศวรแล้วผมก็ถูกจับประกันตัวสู้คดีอยู่นานแต่เคราะห์ดีคดีของผมไม่ขึ้นถึงศาลทหารแต่ขึ้นก็คงติดคุกหัวโตโดยพระบารมีโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยุติคดีผมแต่ใครจะได้โชคดีอย่างผมล่ะ เนี่ยผมอยากอยากจะเตือนเรื่องนี้นะครับ
แค่นี้อาจารย์เห็นด้วยไหมว่าถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยประชาชน ควรจะมีเสรีภาพวิจารณ์โดยสุจริตใจเพื่อประโยชน์สาธารณะได้
ประเทศที่เป็นประชาธิปไตยนะครับถ้าไม่วิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ไม่ใช่ประชาธิปไตยยกตัวอย่างสิงคโปร์เนี่ยเป็นประชาธิปไตยนะครับและผู้คนเขาก็ร่ำรวยที่สุดแต่สิงคโปร์นั้นคุณวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไม่ได้เลยทั้งๆที่เขาไม่มีพระมหากษัตริย์เลยซ้ำไปผมถึงบอกคนสิงคโปร์เนี่ยเป็นสัตว์เศรษฐกิจเพราะไม่มีเสรีภาพในทางใดทางหนึ่งเลย เพราะสำคัญมากนะครับมนุษย์เนี่ยมนุษย์ต่างจากสัตว์ตรงที่เราพูดได้ เพราะฉะนั้นมันพูดแล้วต้องให้อิสรภาพเสรีภาพในการพูดถ้าเขาพูดเกินเลยไปก็มีกฎหมายเล่นงานเขาได้แต่กฎหมายนั้นต้องเล่นงานให้มันเหมาะสมกับกรณีไม่ใช่อะไรๆแล้วก็จับกันหมดนี่คนก็ถูกรังแกมากแล้วศาลก็มักจะไม่ตีความตามตัวบทกฎหมายนะครับตัวอย่าง รู้สึกว่ามีใครคนหนึ่งพูดนะว่ารัฐสภาเนี่ยเปรียบเหมือนกับอะไรเนี่ยเป็นรูปร่างอะไรเนี่ยแล้วก็เหยียบคนไว้ใต้เท้า ก็พูดเพียงเท่านี้ครับไม่ได้เอ่ยถึงพระมหากษัตริย์ไม่เอ่ยถึงพระมเหสีไม่เอ่ยถึงทายาทเขาก็ถูกเล่นงานแล้ว
ครับ
เนี่ยอันนี้อันตรายมากนะครับศาลเองต้องพิจารณาตัวเองนะครับศาลต้องมีความยุติธรรมต้องมี สติปัญญาอย่าใช้อคติผมเคยได้รับเชิญจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นวันที่สิบธันวาคมซึ่งนอกจากเป็นวันรัฐธรรมนูญของไทยแล้วเนี่ยเป็นวันสิทธิมนุษยชนสากลมมขเชิญผมไปพูดผมก็พูดประชาชนพลเมืองก็มาฟังผมอธิบายให้ฟังว่าสิทธิมนุษยชนเป็นยังไงยังไงวันดีคืนดีครับล่วงมาตั้งหลายเดือนแล้วครับตำรวจมาจับผมถึงบ้านที่กรุงเทพนี่ครับแล้วศาลก็ออกหมายจับครับศาลต้องพิจารณาสิครับเรื่องมันเป็นยังไงเหตุหลักฐานเป็นยังไงศาลก็หลับตาให้มาแล้วผมเขาจับผมมาที่ที่กรุงเทพ ย่ำค่ำไปถึงขอนแก่นกว่าผมจะได้ประกันตัวตีสองนะครับและผมก็ต้องไปรายงานตัวที่ศาลขอนแก่นทุกเดือนครับ
ครับ
ว่าผมไม่ได้หนีประกันสามปีมาแล้วตำรวจบอกไม่มีหลักฐานอะไรเลยครับผมเป็นอิสระไอ้นี่มันถูกต้องไหมครับผมอยากจะถามความความเป็นจริงอย่างนี้นะครับ
ตอนนี้ก้าวไกลพรรคก้าวไกลนะครับ เขากำลังเสนอ ร่างกฎหมายนิรโทษกรรมคดีการเมืองและหนึ่งหนึ่งสองหมายถึงการแสดงออกทางการเมืองทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวกับทำให้คนอื่นเสียชีวิต ไม่เกี่ยวกับการทุจริตอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นการแสดงออกทางการเมือง โดยเฉพาะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก็เป็นเรื่องที่แสดงออกทางการเมืองแทบทั้งหมดเลย เขาเลยเสนอร่างกฎหมายนี้เพื่อนิรโทษกรรมคดีการเมือง แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองด้วยอาจารย์เห็นด้วยไหมครับ
ผมเห็นว่าถ้าสมาชิกสภามีความกล้าหาญทางจริยธรรมและมีความจงรักภักดีที่แท้จริงถ้านิรโทษกรรมเป็นไปได้เนี่ยทุกคนจะแซ่ซ้องสาธุการสรรเสริญพระราชบารมีพระราชบารมีจะแผ่ไพศาลปกป้องพวงพระสงฆ์นิกรทั้งทั้งมวลแต่ผมกลัวว่ารัฐสภาจะแหยปอดไม่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้องกลัวจะหาว่าพลอยเห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลผมว่านี่มันพรรคไหนก็ตามครับถ้าคดี มันเป็นเรื่องของความยุติธรรมทำที่สิ่งถูกต้องแม้จะต่างพรรคต่างทัศนะต่างทิศทางทางการเมืองแต่เรื่องความยุติธรรมนั้นเราต้องรวมตัวกันต้องเป็นหนึ่งเป็นเดียวกันครับแล้วถ้าเผื่อว่านิรโทษกรรมคนซึ่งสมควรจะได้รับอิสรภาพนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ดีงามและผมเชื่อเลยว่าเป็นการเสริมพระบรมราชบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
บางฝ่ายเขามองว่าถ้านิรโทษกรรมหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะเกิดความขัดแย้ง อาจารย์คิดยังไงครับ มันจะเกิดความขัดแย้งหรือว่าจริงๆแล้วมันจะแก้ปมปัญหาความขัดแย้งกันแน่
ขัดแย้งด้วยเรื่องอะไรครับ คือมนุษย์เราเนี่ยความขัดแย้งเป็นของธรรมดาของมนุษย์ก็ต้องมาเจรจาหารือกันแก้ไขกันอธิบายกันโต้แย้งกันแล้วลงมติเห็นต่างกันก็ได้แต่ทั้งหมดต้องทำอย่างเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่มีการแทงข้างหลังฉากแทงเบื้องหลังที่สำคัญอยู่ตรงนี้ครับผมว่าการพูดจาอย่างเปิดเผยอภิปรายกันตรงไปตรงมาและเคารพความเห็นที่แตกต่างกันนั่นแหละคือสาระของประชาธิปไตย
ผมผมฟังอาจารย์มาแล้วเนี่ยสิ่งที่อาจารย์พูดมาเนี่ยมันถูกต้องตามหลักเสรีภาพตามหลักประชาธิปไตยทุกอย่างเลย ทีนี้ในมุมหนึ่งเนี่ยสังคมก็จะมองว่าท่านอาจารย์เนี่ยเป็นอุบาสกเป็นปัญญาชนสยามที่ที่เน้นความสำคัญของหลักพุทธศาสนา ทีนี้เนี่ยทั้งทั้งที่เมืองไทยเราก็เป็นสังคมที่คนส่วนใหญ่ถือพุทธ อาจารย์อยากแนะนำว่าในในในหลักของพุทธเนี่ยเราควรจะเห็นอกเห็นใจมองเรื่องความยุติธรรมมองเรื่องเสรีภาพเห็นอกเห็นใจ คนที่โดนหนึ่งหนึ่งสองอย่างเช่นอานนท์เนี่ยก็เพิ่งมีลูกแค่หนึ่งขวบแล้วถ้าลูกแก๊ส ก็ลูกก็จะคลอดแต่จะตัวเองยังอยู่ในคุกไม่ได้ออกมาเห็นหน้าลูกเลยอะไรเนี่ยชาวพุทธเราเนี่ยควรจะมีจิตใจแบบไหนที่จะ มองพวกเขาเหล่านี้แล้วมาช่วยกันขับเคลื่อนให้มันเกิดการนิรโทษกรรมช่วยพวกเขาออกมาจากคุกเนี่ยอาจารย์
แม้ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามทั้งหมดต้องการความยุติธรรมแล้วทั้งหมดต้องใช้การุณยธรรม เมตตาธรรมทุกศาสนาโดยเฉพาะสามศาสนาใหญ่ๆที่ผมเอ่ยชื่อมานี้เพราะฉะนั้นคุณจะมาอ้างว่าคุณถือพุทธแล้วรังแกคนเล็กคนน้อยเอาเปรียบแม้กระทั่งเด็กตาดำๆยังถูกแยกออกจากพ่อจากผมว่าอันนี้เราต้องถามตัวเองเราถือพุทธจริงหรือเปล่าหรือจะเป็นอย่างที่เขาว่าปากว่าภาวนาตอแหลอันนี้ต้องสำคัญครับถ้าถือพุทธก็ให้แม่นยำในเรื่องของพุทธและพระพุทธเจ้าเน้นมากเลยครับคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้ต้องประกอบไปด้วยพรหมวิหารธรรมพรหมวิหารในที่นี้ไม่ได้หมายหมายว่าพรหมเสนานะครับพรหมวิหารหมายถึงผู้ซึ่งที่จะเติบโตเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ได้หนึ่งจะต้องมีเมตตามีความรัก รักคนที่เสมอกับเรา รักลูกรักเมียลูกรักเพื่อนรักฝูงสองกรุณากรุณานี่มันต้องรักคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบต้องถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วลงไปช่วยเขาอย่างที่เขาพูดกันเลยนะครับพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์นะท่านลงไปถึงในนรกเพื่อจะไปช่วยคนนรกในที่นี้ก็หมายความคนตกยากคนที่อยู่ในสลัมคนที่กรรมกรที่ถูกเอาเปรียบต้องใช้กรุณาเอื้ออาทรต่อเขาและมุทิตาเนี่ยไม่ได้แปลว่า จะต้องแสดงความยินดีกับคนที่ได้ได้รับเกียรติมุทิตาหมายความว่าเราจะต้องเกื้อกูลคนต่างๆ ด้วยทั้งเมตตาและกรุณามุทิตาในที่นี้ต้อง หมายความว่าพยายามเชิญชวนพรรคพวกเพื่อนฝูง ที่เราอยู่สูงกว่าคนข้างล่างที่เราเปรียบข้างล่างว่ามุทิตาเนี่ยจะต้อง ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นส่วนอุเบกขาคนบอกว่าวางวางเฉยไม่ใช่เลยครับอุเบกขาหมายความเราต้องตั้งจิตให้สงบเพื่อตรึกตรองให้ชัดเจนแล้วใช้ปัญญาเป็นตัวนำว่าตอนนี้ต้องใช้เมตตานะรักใคร่กันและกันนะระหว่างเพื่อนสมาชิกสภาด้วยกันนะสองตอนนี้ต้องใช้กรุณานะคนที่เขาเดือดร้อนมากกว่าเราเนี่ยจะไปช่วยเขาได้อย่างไรและมุทิตานี่เราต้องพยายามเข้าใจคนที่เอาเปรียบคนอื่นเขาเนี่ยเราอย่าไปเกลียดเขาหาทางเจรจาพูดจากันด้วยเมตตาและกรุณาส่วนอุเบกขาผมกล่าวแล้วไง เมื่อจิตสงบนิ่งไม่มีอคติแล้วก็จะรู้อ๋อตอนนี้เราต้องใช้เมตตานะเราต้องใช้กรุณานะใช้มุทิตานะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าพรหมวิหารนี่คือหลักสำคัญสำหรับทุกคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ได้ ถ้าเราไม่มีพรหมวิหารธรรมเราก็เป็นทารกแม้เดรัจฉานยังดีกว่า
ครับ
เพราะเดรัจฉานไม่ได้รังแกคน ไม่ได้รังแกเพื่อนสัตว์ด้วยกันนอกจากใช้เขี้ยวใช้เล็บ กัดกันยิงกัน เท่านั้นเองแต่มนุษย์มีสิ่งที่ เลวร้ายมากกว่ากว่าเดรัจฉานครับเพราะเราไม่ได้กัดกันอย่างเดียวเรามีปืนเรามีอาวุธเราไม่ได้พูดเห่าหอนอย่างอย่างเดรัจฉานแต่เรามีเสียงที่เดี๋ยวนี้มีทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์ออกรายการทุจริตทาง ทางทางวาจานั้นวจีทุจริตนี่เลวร้ายที่สุดครับ
ครับ
อาจารย์ป่วยอึ้งภากร พวกท่านทั้งหลายอาจจะยังยังจำไม่ได้เมื่อท่านอยู่อยู่ในเมืองไทยเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยวิทยาธรรมศาสตร์ก่อนจะเกิดเหตุการณ์หกตุลาคมสี่ทศวรรษมาแล้วท่านถูกรุมด่าครับทั้งทางวิทยุทั้งโทรทัศน์โดยสมัครสุนทรเวช
ครับ
ใช้วจีทุจริตแล้วได้ผลครับคนเชื่อ เพราะฉะนั้นผมว่า ถ้าเราเป็นมนุษย์ที่ดีอย่างน้อยต้องใช้วจีสุจริตและการดำเนินชีวิตต้องใช้พรหมวิหารเป็นตัวนำ